นะครับก็คือปอดตรงนี้มันจะยกก่อนนะครับ เสร็จแล้วท้องมันก็จะเคลื่อนมาตรงนี้ครับมันก็จะดึงไซลิงเนี่ยมันก็ค่อยสูบ ไดอะแฟรมมันจะค่อยๆดันลง อากาศมันจะเข้าตรงนี้ก่อนครับ ถ้าใคร ถ้าใครไอ้กระดูกไม่ค่อยดีมันจะกระมันก็ต้องกระดึกกระดึกกระดึกหน่อยนะครับช่วยมันหน่อยนะครับ ถ้าใครเส้นมันตึงนะครับมันเข้ามาตรงนี้แล้วมันก็ค่อยๆลงไปตรงนี้แล้วท้องมันจะพอง แล้วมันจะพองอยู่สักพักหนึ่ง มันจะไม่รีบหายใจออกหรอกนะครับ เราจะไม่ทำอะไรเลยนะครับเราจะหายใจทิ้งหมดเหมือนกับเราตายแล้ว แล้วเราก็เฝ้าดูมันลองดูนะครับว่าหายใจเข้าและหายใจออกหนึ่งรอบนี่นะครับมันนานขนาดไหนเพราะฉะนั้นคนเราจะต้องหายใจถ้าเราอยากสบายเราก็ไม่ยากเราก็หายใจยาวๆ แค่นี้นะครับคุณก็ปรับเลื่อนลมสนามแม่เหล็กก็จะเปลี่ยนสมองก็จะโล่งไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีสติก็หายใจยาวๆโดยการ ดัน ทำให้ท้องพองนะครับหายใจออกก็ท้องยุบทีนี้มาดู ลองไปทำท่านี้ดูนะครับถ้าคุณทำได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดมาทั้งหมดคุณจะทำได้เองนะครับเพราะผมทำได้ตอนในท่าแรกคือท่านอนนะครับทุกคนทำได้ครับ จำเอาไว้นะครับว่าเรา กั้นใจตายไม่ได้หรอก เอากั้นใจตายสิ
ก็ยังมีอากาศ
เพราะว่า เวลาคุณใกล้ตายแล้ว ไม่มีใครมาบีบคอนะครับ Autonomous System เนี่ยนะครับมันจะทำงานเฮ้ยกูจะตายแล้วนะครับ มันก็จะหายใจสั่งให้คุณหายใจเองคุณไม่สามารถกั้นหายใจตายได้ ในทางทฤษฎีนะครับ ถ้าไม่มีใครมาบีบคอนะ เพราะฉะนั้นเราจะหายใจทิ้งหมดเลยนะครับ และเฝ้าดูมันเฉยๆอันนี้สำคัญมากครับ เฝ้าดูมันเฉยๆและระบบ Autonomous System มันจะดำเนินการให้คุณเห็น ลมหายใจต้นกำเนิดในขณะที่คุณนอนหลับสนิทนะครับมันจะเกิดขึ้น นะครับแต่เราจะทำในขณะที่เรามีสติครับ แต่เราจะต้องมันจะอึดอัดหน่อยแรกๆมันจะอึดอัดเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะหายใจวะ อย่าสั่งมันโดยเด็ดขาดและมันจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับผมยังไม่เคยทำให้ คนที่เคยมาดูนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ผมจะหายใจ พอเวลาผมทำผมอธิบายไม่ได้ ผมจะหายใจทิ้งหมดแล้วผมจะเฝ้าดูมันและไม่สั่งหายใจเลยนะครับมันจะเข้าเข้าไปเป็นขั้นตอนเป็นก้อน แล้วอยู่สักพักหนึ่ง แล้วมันก็จะหายใจออกเองนะครับหนึ่งรอบเนี่ยมันจะนานขนาดไหนนะครับถ้าคนมีสุขภาพดีเขาว่าตามทฤษฎีสามสิบแปดวินาทีหายใจเข้า แล้วมันจะค้างไว้สามสิบแปดวินาทีแล้วมันก็จะออกอีกสามสิบแปดวินาทีรวมเป็นเท่าไหร่ครับสามแปดยี่สิบสี่สาม
เจ็ดสิบสองเออเจ็ดสิบหก
เออสามสามเก้า สิบสิบเอ็ดร้อยกว่านาทีร้อยสิบ
โอ้นึกว่าสองหก
ร้อยสิบสี่นาที เกือบสองนาทีถูกไหมครับ
โมเมนต์
เกือบสองนาทีแต่ ผมเพิ่งทำงานมากล้ามเนื้ออะไรมันไม่หรอกครับ มันไม่ถึงสองมันต้องรีแลกซ์เต็มที่ครับ มันก็อาจจะแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเอง ผมจะไม่ทำอะไรเลยนะครับจะเฝ้าดูมัน
อาจารย์กวีเริ่มสาธิตด้วยการสูดลมหายใจเข้าไปทีละช่วงตั้งแต่ที่ปอด ไล่ลงไปที่ท้อง โดยที่ ไม่หายใจออก นะไม่หายใจออก กั้นหายใจไว้เพื่อกระตุ้นให้ ระบบ ชีวิต ทำงานเอง เดี๋ยวร่างกายมันจะขยับตัว เลือดจะพุ่งขึ้นศีรษะ หน้าจะแดง เพราะร่างกายต้องการให้หายใจแต่เราไม่ให้หายใจ เลือดจะพุ่งขึ้นไปซ่อมสุขภาพที่ตรงศีรษะก่อน
อ่ะหมดแรงนะครับคือมันไม่ยอมออกมันไปดันอะไรของผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเส้นมันติดไงครับเลือดนี่นะครับเวลาพอพอพอโมแต่โก้โก้เงยทำอาหารเราได้ทำอาหารมันก็เลือดมันจะไปตรงนี้นะเซลล์ตรงนี้มันต้องการออกซิเจนครับ ที่ผ่านมาทั้งหมดผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ อากาศมันเข้าไปเข้าไปเข้าไปแล้วมันก็อยู่ของมัน ลองมาดูนะครับเห็นไหมครับ พออากาศมันเข้ามาตรงนี้ คอมันของมันเองเลย เพราะฉะนั้น ถ้าคุณเดินอย่างนี้นะครับหายใจไม่เต็มปอดครับ คุณต้องเดินในท่าตรงครับแล้วเก็บคางนิดหน่อย นะครับ เขาเรียกท่ามาตรฐานไทเก๊กอะนะครับเขาเดินอย่างนี้แต่ ไอ้นี่ผมเดินผมไม่ได้เก๊กนะครับเพราะว่าผมทำประจำมันก็เดินมาประจำอย่างนี้นะครับเราจะมาดูนะครับว่า อากาศมีพลังสามารถดันกล้ามเนื้อ ขึ้นมาได้เองได้อย่างไรนะครับ เขาเรียกว่า โชว์ไม่คิดตังค์นะครับ ผมก็จะผ่อนคลายกล้ามเนื้อทั้งหมดโดยอัดอากาศเป็นลูกโป่งนะครับลูกโป่งจะอยู่ในนี้ แล้วมันจะค่อยๆลอยขึ้นครับ เดี๋ยวมันจะ ไปดัน กล้ามเนื้อตรงนี้ ทำให้แขนและขามันก็จะบอกว่าคุณนั่งท่านี้ฉันหายใจไม่ออกนะนะครับเขาจะจัดในท่ามาตรฐานให้ดูนะครับโดยธรรมชาติธรรมชาติอัศจรรย์ครับ ไม่ต้องมีวิชาการเดี๋ยวมันเป็นเองครับ เดี๋ยวดูนะครับผมจะ อัดอากาศเข้าไปแล้วไม่ทำอะไรเฝ้าดูมันเฉยๆไม่ออกแรง กล้ามเนื้อทุกอย่างนะครับ ไม่ออกแรงแขนไม่ออกแรงขาทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวอากาศมันดันมามันก็จะเหมือนหุ่นเชิดอะเข้าใจหุ่นเชิดไหมครับเอาหนังตะลุงอะนะครับ ที่จริงอะพวกท่านทำได้ทุกคนนั่นแหละ นะครับ ถ้าท่านทำในท่าหายใจต้นกำเนิดเป็นนะครับ แล้วท่านก็ลุกขึ้นมาลองทำดูในท่านี้นะครับแล้วก็เดิน ทุกคนทำได้ครับถ้าคุณ ทิ้ง control nervous system ที่คุณเคยชินต่อมันทุกวันทุกวันทุกวัน นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ
อาจารย์กวีสาธิตด้วยการสูดลมเข้าปอดเต็มที่ และเดี๋ยวร่างกายจะขยับเขยื้อนเองเพราะแรงของอากาศที่อัดเข้าไปในร่างกาย
เห็นไหมฮะ พออากาศมันเข้ามาถึงนี้นะครับมันจะไปดันลิ้นให้ดันไปดันเลือดมันจะเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วมันจะทำให้มือและนิ้วกลางเองครับ เห็นไหมฮะเขาเรียกว่าท่านั่งของไทเก๊กครับ เห็นไหมฮะปรมาจารย์เขานั่งกันอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นถ้าคุณนั่งอย่างนี้นะครับโอ้โหท้องตรงนี้มันกดโลหิตไปไม่ถึงลองนั่งนานๆสิครับพอพอพอลุกขึ้นมาโอ้โหปวดหลังเว้ยเพราะอะไรครับเพราะโลหิตเข้าไม่ได้ครับ นั่งขับรถก็เหมือนกันครับ ขับรถอย่างนี้ ผมเคยขับรถกรุงเทพอุบลไปกลับ ขับท่านี้ตอนกลางคืนเลยนะครับโอ้โห สบายมากเลยนะครับ แล้วมันจะไม่เพลีย นะครับแล้วก็สูดใจยาวๆ นะฮะสมาธิก็อยู่ตรงนี้ นะครับไม่ต้องไปทะเลาะกับใครนะครับ นะอยู่ตรงนี้โอ้โหขับได้ตั้งนานเลยนะครับ ทีนี้ พอคุณทำท่านี้ได้แล้วทำท่านอนได้แล้วคุณมาทำท่านี้ ทุกคนทำได้นะครับ ผมอยากจะได้ลูกศิษย์สักคนหนึ่งนะครับ สอนมาเท่าไหร่ก็ ไม่ได้สิคุณเอกนี่ก็ไม่ยอมมาเรียนกับผมเลยนะครับมาเรียนวันแรกกลัวครับ <laughs> กลัวไม้เรียว <laughs> ไม่มันต้องคลายเส้นด้วยนะครับมันต้องคลายเส้นด้วยไม่งั้นอากาศก็ดันดันเลยนะครับ
กวีกวีแอบไปเรียนและแอบไปฝึกแล้วล่ะ
นะ นี่นะครับที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทีหลังจะมาโชว์
ท่านรักนี่แหละพาผมไปไต้หวันเจอศิษย์ของเจิ้นหมันชิงนะครับเนี่ยแล้วผมก็เขาเป็นคนแปลให้ผมนะครับผมว่ามันพูดอะไรวะพูดอะไรวะทีนี้มันตบผมสองฝ่ามือนะครับ ตบผมสองฝ่ามืออะไรวะแกแค่นี้แค่พลิก มันตบมาที่หน้าอกนะครับกระเด็นไปหกเมตรตามตำราที่เขาว่าเลยนะครับที่เคยอ่าน ผมก็เลยสงสัยเอ๊ะมันต้องมีจริงสิวะว่าเราสัมผัสมาจริงๆแล้วอีกคนหนึ่งที่อยู่ที่ สวนสาธารณะกรุงไทเปโอ้โหมันทำท้องพองนี้นะครับมันให้ผมชกผมชกจนมือจะพังแล้วนะครับมันยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ทีนี้ พอตอนแรกอะมันพูดอะไรก็ไม่รู้ครับภาษาพลังภายในแปลไม่ออกเพราะเออเราเรียนวิทยาศาสตร์อะไรว่ามันไม่มีหรอกไอ้สิ่งลี้ลับในโลกอะทุกอย่างมันต้องมีเหตุและผลนะครับเพราะพระเจ้าสร้างโลกนี้มามีระเบียบหมดนะครับ ทีนี้พอคุณทำในท่านอน คุณปล่อยตัวเองนะครับคุณจะไปสัมผัส auto nervous system ได้ด้วยตนเองแต่ผมบอกว่าคุณจะอึดอัดนะครับ และจงจำไว้ว่า คนเรากั้นหายใจตายไม่ได้หรอกไม่ต้องกลัวตายครับ แล้วคุณจะมีชีวิตอันเป็นอมตะ นะครับถ้าคุณไม่กลัวตาย นะครับแต่ที่จริงเราก็ตายอยู่แล้ว นะครับแล้วคุณจะหนุ่มใหม่ครับ ผู้ทะลวงจากกระทั้งเจ็ดหรือตั้งแต่จุดตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ได้ร่างกายก็จะเปลี่ยนครับ แต่ก่อนผมสายตาสั้นสามร้อยกว่าฝึกอยู่เจ็ดวัน สามวันแรกเป็นไข้ทุกวันเลยครับ เพราะมันต้องทุบ เพื่อให้ จุดทุกอย่างมันทะลวงครับ ไม่ต้องฝังเข็มครับ เพราะแรงกระแทกนี่นะครับ ถ้า เลือดลมมันเดินดีนี่ครับมันเหมือนลูกโป่ง มันเหมือนลูกโป่ง นะครับ เอ๊ะมันมีคอร์สหนึ่งอ่ะ ผมให้เขาเตะตูด นะครับนายใครแข็งแรงที่สุดโอ้คุณเอกนี่แหละมาเลย เอาเดี๋ยวเราโชว์ได้เตะตูดปรมาจารย์ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอนะครับ มันสามารถรับแรงกระแทกได้ครับ เคยเห็นในทีวีไหมครับ เขาเอาเขาดันโลหิตขึ้นตรงนี้ ที่สีข้างผู้หญิงเนี่ยอ้วนๆด้วยนะครับ แล้วก็เอาคนหนึ่งก็เอาตะเกียบแล้วก็ตอก ตะเกียบหักเลยครับ แล้วผู้หญิงคนนั้นนะครับนอนในท่านี้แหละ แล้วก็ดันอากาศเข้าไปที่ท้อง แล้วเขาก็เอาไม้พาด นะครับแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์วิ่งขึ้นเลยครับ
อุ้ย
เอาจริงครับ ไว้เดี๋ยวอัดเดี๋ยวไปเอาอัดมาให้ดูดีกว่านะครับ
อากวีคล้ายๆกับพวกเส้าหลินเขาก็ทำอย่างนั้นหรือเปล่าที่เอาเอาอ๋อ
ใช่เท่านี้เขาทำงานเพราะนั้นมันรับแรงกระแทกได้และอวัยวะคุณ เมื่ออ่อนสุดมันจะแข็งสุดได้ครับ แต่เมื่อมันแข็งแล้วพอมันถูกกระแทกปุ๊บมันเจ็บทันทีมันระบม เพราะฉะนั้นเวลาคุณครัวซา เดี๋ยวตอนบ่ายนี้นะครับ ถ้าใครอยากหายเร็วมาให้ผมตบได้ครับตบฟรี เอา หายมาไม่รู้กี่คนแล้วแต่ถ้ามือแรงไปหน่อยก็ขออภัยอาจจะได้รอยเขียวกลับบ้าน
หายนี่หายไปเลยป่ะ
เพราะ เอาก็นี่ก็ก็ก็ท่านรักอภาผมไปเขาวิจัยใช่ไหมครับตบตรงไหนตรงนั้นจะสร้างเซลล์ใหม่ครับ สร้างเซลล์ใหม่ และร่างกายสามารถเปลี่ยนเซลล์ตัวเองได้ไม่รู้กี่ generation เขาวิจัยมาแล้วครับในวิทยาศาสตร์ถ้าคุณมีชีวิตตามปกติธรรมชาติเท่าที่พระเจ้าสร้างมา คุณจะต้องมีอายุอย่างน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบปีครับ หนึ่งร้อยยี่สิบปีเป็นอย่างต่ำ นะครับ ทีนี้คุณทำในท่านอนได้ คุณก็ไปทำในท่านั่งนะครับจำเอาไว้นะครับคนเรากั้นหายใจตายไม่ได้หรอกหายใจทิ้งไปหมดเลยแล้วเฝ้าดูมันไอ้เฝ้าดูมันนี่แหละคนกลัวเพราะคนกลัวความอึดอัด นะครับไม่ต้องกลัวหรอกครับเดี๋ยวทุกอย่างมันเกิดโดยธรรมชาติ นะครับ